สำหรับพ่อค้าแม่ค้านะครับ คนทำธุรกิจหรือผู้รับเหมาหรือเกษตรกร ถ้าคุณต้องการรถที่สภาพดี ซื้อไปแล้วไม่ต้องซ่อม คุณจะต้องไม่พลาด Hilux Revo 2.4 Z Edition ตัวนี้เป็นตัว Entry นะครับ ตัวรถเป็นปี 2022 และราคาเงินสดอยู่ที่ 398,000 บาท สำหรับลูกค้าที่เครดิตดี รับรถจะไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะครับ คันนี้ตัวรถเป็นสีเทามาสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ผมเก็บงานสีเรียบร้อยแล้ว ผมล้างทำความสะอาดก็พร้อมที่จะส่งมอบให้ได้เลยครับ รถมีล้อแม็ก standard มาให้แล้วจากโรงงานนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ภายในห้องโดยสารนะครับ เปิดมาประทับใจมากๆในความใหม่เลยนะฮะ สมกับที่ใช้งานมา 30,000 กิโลเมตรจริงๆครับ มาในโทนสีดำ มีหน้าจอแบบสัมผัส standard จากโรงงาน ตัวรถเป็นเกียร์ธรรมดา 6 speed นะฮะ และใครที่สนใจรถคันนี้นะครับ มั่นใจได้เลยว่ารถคันนี้เป็นรถที่สภาพเดิมสวยไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมาก่อน ผมออกบัตรรับประกันให้ครับ ใครที่สนใจ Revo Smart Cab สีเทาคันนี้นะครับ ทักเข้ามาคุยกัน เดี๋ยวผมรอตอบแชทอยู่ใน inbox นะครับ อย่าลืมนะครับ รถยนต์มือสองเจ้าของขายเองซื้อกับผม นิเวศ ปีตะกุล